สวัสดีครับ วันนี้ผม ผ่านมาแถวเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เลยมา ที่ร้านกาแฟชิโนลาเต้เป็นสถานที่ยอดฮิตนะครับ ใกล้ๆกับวัดผาซ่อนแก้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเก้า เดือนกันยายนนะครับ ตอนนี้ก็เวลา ประมาณบ่ายสองโมงเย็นนะครับ ฝนกำลังตั้งเค้ามาแล้ว กำลังท่าจะตกนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ คนก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าวิวสวยมากครับ แต่ก็นั่งได้นั่งทานกาแฟ นั่งทานอาหารได้สะดวกสบายนะครับ เพราะว่าผู้คนน้อยไม่ต้องไปแย่ง กันสั่งอาหารหรือว่าแย่งกันทานนะครับ นี่ครับลานจอดรถ ผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ แต่ว่าวิวสวยงามมากครับ หลายท่านคงได้มาเที่ยวกันแล้วนะครับแถวๆนี้ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจาก กรุงเทพเท่าไหร่นะครับ จากกรุงเทพมานี่ก็ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ โลได้ครับผม น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้วิวโดยรอบนะครับ เพื่อนๆท่านไหน ขับรถผ่านมาที่ยังไม่เคยมาแวะมาเที่ยวได้นะครับ ถ้าอยากมาแบบสะดวกสบาย อาหารการกินผู้คนไม่เยอะมาก ได้นั่งสัมผัสบรรยากาศดีๆ แนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ แต่ถ้าวันหยุดคนจะเยอะมากครับ วิวสวยจริงๆครับ สวัสดีครับผม วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม ฝนกำลังจะตกแล้วครับ